สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมแนวทางเลขเด็ดสำนักดังนะคะ มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยเลย ไม่ว่าจะเป็นชุดผลงานของปักหลักสิบล่างนะคะ ลาภผลพูนทวีค่ะ หลวงปู่ชัยนะคะ น้าอ้วน แล้วก็รวมชุดของ @ตี๋น้อยนะคะ อินทรีพเนจร แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะว่าจะมีสำนักอะไรกันอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทั้งช่องของเราไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทั้งช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูชุดผลงานของปักหลักสิบล่างกันก่อนนะคะ อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาที่ให้มา ก็พลาดไปหลุดไปนะคะ สลากออก 61 ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้ปักหลักสิบล่างของเขาก็จะให้เลข 2 เลข 3 แล้วก็เลข 6 ใครที่ชื่นชอบก็มาแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้นะคะ ของเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ผลงานต่อมาค่ะ จะเป็น10หน่วยบนล่างของหลวงปู่ชัย อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วของเขาที่ให้มานะคะ เลข 9 ก็ไปออกหลักหน่วยบนเนาะ สลากออก 979ส่วนแนวทางงวดนี้ 10 หน่วยบนล่างของหลวงปู่ชัยก็จะให้เลข 3 เลข 7 แล้วก็เลข 8 ข้อมูลชุดนี้ก็เข้าดีเดินดีอยู่เหมือนกันนะคะ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมมาแคปเก็บไว้เนาะ แอดก็ขอบคุณของหลวงปู่ชัยด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของลาภผลพูนทวีกันเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วของเขาที่ให้มานะคะ ก็เข้าไปอยู่เนาะเลขเด่นค่ะสำหรับ7เลข 7 แล้วก็เลข 9 นะคะ สลากออก 979 ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้ของลาภผลพูนทวี เลขเด่นให้มา3ตัวเหมือนเดิมก็จะมีเลข 0 เลข 6 แล้วก็เลข 8 ตัวเจาะก็จะมี 02 03 07 62 63 67 82 83 แล้วก็ 87 นะคะ จริงๆของลาภผลพูนทวีเลขเด่นก็มักจะเข้าดีเดินดีอยู่เนาะแต่ตัวเจาะของเขาก็นานๆเข้าทีค่ะยังไงแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ชุดผลงานของน้าอ้วนกันเลยนะคะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาค่ะคู่โต๊ดบนมาตัวนะคะให้มา3ตัวเลข7ก็เข้าไปหลัก10นะคะสลากออก979ส่วนแนวทางงวดนี้คู่โต๊ดบนมาตัวของน้าอ้วนก็จะให้เลข9เลข6แล้วก็เลข8ส่วนต่อมาจะเป็นตัวเจาะของเขาอันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มาก็พลาดไปหลุดไปนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ชุด2ตัวของเขาก็จะให้75 74 73 72 86 85 84แล้วก็83ชุด3ตัวก็จะให้975 986แล้วก็985นะคะ ส่วนชุดตัดของเขา3ตัวก็จะให้975 985 2ตัวก็จะมี7557แล้วก็8558ค่ะ ของน้าอ้วนก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดต่อมาค่ะจะเป็นของ @ตี๋น้อยนะคะชุดแรกจะเป็นอัศวินเลขค่ะบนล่างของเขา แนวทางงวดที่แล้วอันนี้ให้มา2ตัวนะคะเลข6ก็เข้าไปเนาะเลขล่างนะคะสลากออก61ส่วนแนวทางงวดนี้อัศวินเลขชุดบนล่างของเขา @ตี๋น้อยก็จะให้เลข0กับเลข4ต่อมาจะเป็นชุดบนนอนมาของเขาอันนี้แนวทางงวดที่แล้วให้มาก็พลาดไปหลุดไปนะคะข้อมูลชุดบนสลากออกเป็นเลข979ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะชุดบนนอนมาของ @ตี๋น้อยนะคะก็คือ110หน่วยบนนั่นเองให้มา5ตัว ก็จะมีเลข6เลข7เลข8เลข9แล้วก็เลข0 ชุดต่อมาค่ะจะเป็นเด่นบนล่างของเขา แนวทางงวดที่แล้วอันนี้ให้มา4ตัวนะคะเลข1ก็เข้าไปเลขล่างเนาะสลากออก61ส่วนแนวทางงวดนี้บนล่างของเขานะคะชุดเด่นประจำงวดก็จะให้เลข1เลข2เลข3แล้วก็เลข4ชุดต่อมาจะเป็นชุดกระดานดำของเขานะคะแนวทางงวดที่แล้วอันนี้ให้มาก็พลาดไปหลุดไปค่ะ ส่วนแนวทางงวดนี้นะคะเลขเด่นของเขาให้มา3ตัวก็จะมีเลข0เลข4แล้วก็เลข9เรามาดูตัวเจาะเลข0กันก่อนนะคะก็จะมี04 05 06 07ตัวเจาะเลข4ก็จะมี48 49 40 41ตัวเจาะเลข9ก็จะมี93 94 95แล้วก็96อันนี้ของเขาเป็นชุดบนล่างเลยนะคะใครชื่นชอบก็มาแคปเก็บเป็นข้อมูลไว้ได้แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นของ@ชนพล อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วของเขาให้มา3ตัวเลข9ก็เข้าไปข้อมูลชุดบนนะคะสลากออก979ส่วนแนวทางงวดนี้ของ@ชนพลค่ะให้มา3ตัวก็จะมีเลข8เลข9แล้วก็เลข2จริงๆชุดนี้ของเขาไม่ได้ระบุพิกัดมานะคะว่าข้อมูลชุดบนหรือชุดล่างเนาะถ้า FC ท่านใดชื่นชอบก็แคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้ค่ะแอดก็ขอบคุณของ@ชนพลด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของอินทรีพเนจรกันเลยนะคะอันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วของเขาที่ให้มาค่ะเด่น10หน่วยบนก็ให้มา2ตัวเลข9ก็เข้าไปนะคะสลากออก79เลข9ไปออกหลักหน่วย ส่วนแนวทางงวดนี้เด่น10หน่วยบนนะคะของอินทรีพเนจรก็จะให้เลข3เลข6เลข8แล้วก็เลข2เห็น FC ถามหามาอยู่ทุกงวดเลยนะคะงวดนี้แอดเจอเร็วก็เลยนำมาแบ่งปันให้เนาะอย่าลืมมาแคปเก็บไว้นะคะแอดก็ขอบคุณของอินทรีพเนจรด้วยค่ะ ชุดต่อมานะคะก็จะเป็น10เลขเด็ดเลขดังค่ะของแม่ทำเนียนลอตเตอรี่อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มาก็เข้าไปอยู่นะคะสำหรับ1661ลำดับที่6นะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้10เลขเด็ดเลขดังค่ะของแม่ทำเนียนลอตเตอรี่ก็จะให้28 14 67 25 18 59 72 13 09แล้วก็88ส่วนฝั่งขวาก็เป็นเลขดังต่างๆนะคะถ้าชื่นชอบยังไงอย่าลืมหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลติดไว้ค่ะแอดก็ขอบคุณของแม่ทำเนียนลอตเตอรี่ด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ต้องการข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติมก็เมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้เดี๋ยวถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ